สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Way Grown Channel นะครับพี่โชนะครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Way Grown Solution นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน ตอนที่ สี่ นะครับ ในส่วนของเรื่อง JavaScript นะครับ ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Looping Statement นะครับ ก็คือการทำงานแบบ วนซ้ำนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะมีการทำงานแบบ ทำงานวนซ้ำนะครับ ประโยชน์ของการนำ คำสั่ง Looping Statement มาใช้งานนะครับ ก็คือว่า เราสามารถลด จำนวนคำสั่งนะครับ ที่ทำงานแบบซ้ำๆได้นะครับ ยกอย่างเช่น การแสดงผลข้อมูลแบบซ้ำๆนะครับ หรือว่าการคำนวณ นะครับข้อมูลแบบซ้ำๆอย่างเช่นบวกเลขหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงร้อย หนึ่งถึงพัน นี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง Looping Statement เข้ามาช่วยได้นะครับ เพื่อลดความซ้ำซ้อนของคำสั่งนะครับ ลดจำนวนบรรทัดของการเขียนคำสั่งให้สั้นลงนะครับ คำสั่งนะครับ Looping Statement เนี่ยจะแบ่งเป็น สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเรียกว่า For Statement นะครับ รูปแบบที่ สอง ก็คือ While Statement นะครับ แล้วก็รูปแบบสุดท้ายก็คือ Do While Statement นะครับ เดี๋ยวเรามา เรียนรู้รูปแบบแรกกันนะครับ For Statement นะครับ คำสั่งในการวนซ้ำนะครับด้วยคำสั่ง for statement เนี่ยจะเป็นลักษณะการทำงานวนซ้ำแบบจำนวนรอบที่แน่นอนนะครับ เรารู้ว่าการทำงานในครั้งนี้จะทำงานกี่รอบนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง for statement เข้ามาช่วยนะครับ รูปแบบคำสั่งนะครับ ก็จะมี พิมพ์คำว่า for นะครับวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรว่านะครับ เท่ากับ ค่าเริ่มต้นนะครับปิดด้วย semicolon แล้วก็ว่านะครับ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ น้อยกว่า หรือเท่ากับนะครับ แล้วตามด้วย ค่าสุดท้ายนะครับ แล้วก็ปิดด้วย semicolon นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปรนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มค่าลดค่าได้ครับในแต่ละรอบนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิด ภายใต้ปีกกาก็คือคำสั่งที่เราต้องการให้ทำซ้ำนะครับ แล้วก็ปีกกาปิด นะครับผม หลักการทำงานของคำสั่ง for statement นะครับ เราประกาศตัวแปรหนึ่งตัวขึ้นมานะครับ กำหนดค่าเริ่มต้นให้อย่างเช่นว่า i เท่ากับหนึ่งนะครับ ปิดด้วย semicolon แล้วก็ตามเงื่อนไขนะครับ ที่ต้องการให้มันสิ้นสุดในการทำงานนะครับ อย่างเช่นเราต้องการวนลูปทั้งหมด ห้ารอบนะครับ เราก็ใส่ไป i น้อยกว่าเท่ากับห้า นะ แล้วก็ปิดด้วย semicolon นะครับส่วนที่สามก็คือว่าเราสามารถเพิ่มค่าลดค่าของตัวแปร i ได้นะครับ ก็อย่างเช่นเราต้องการเพิ่มทีละหนึ่ง เพื่อต้องการให้มันทำงานห้ารอบนะครับเราใส่ i บวกบวก นะครับแล้วก็เล็บปิด นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปีกกาปิด แล้วตามด้วยคำสั่งที่เราต้องการให้มันทำซ้ำอยู่ในปีกกานะครับผม อย่างเช่นนะครับต้องการแสดงค่าของตัวแปร i ออกไปอ่าแล้วก็ใส่ document dot write นะครับวงเล็บ i วงเล็บปิด semicolon นี้เป็นต้นครับเพื่อต้องการแสดงค่าตัวแปร i ออกไปนะครับหลักการทำงานคือว่าอ่าเริ่มต้น i เป็นหนึ่งนะครับมันก็เช็คเงื่อนไขว่า i น้อยกว่าเท่ากับห้าจริงไหมถ้าจริงมันจะเข้ามาทำคำสั่งนะครับ document dot write แสดงค่า i ออกไปก็คือแสดงค่าหนึ่งออกไปทางหน้าจอนะครับเสร็จแล้วก็ทำการเพิ่มค่าให้กับ i ก็ i บวกบวกใช่ไหมครับก็คือเพิ่มค่าให้กับ i ทีละหนึ่งหา i ก็กลายเป็นสองเสร็จแล้วก็เอาค่า i มาเช็คเงื่อนไขว่า i น้อยกว่าเท่ากับห้าไหมอ่ะน้อยกว่าเพราะ i เป็นสองก็น้อยกว่าห้านะครับก็เข้าไปทำคำสั่งข้างในก็คือ document dot write แสดงค่า i ออกไปก็คือแสดงค่าสองออกไป หลังจากทำแสดงทำคำสั่ง document dot write เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ทำการเพิ่มค่า i นะครับ i บวกบวกอ่ะตอนนี้ i เป็นสองแล้วบวกบวกก็เป็นสามนะครับ i เป็นสามเอาค่า i มาทำการตรวจสอบเงื่อนไข ว่า i น้อยกว่าเท่ากับห้าจริงไหมอ่ะจริงเพราะ i เป็นสามนะครับน้อยกว่าเท่ากับห้าจริง ก็ทำการนะครับเข้าทำคำสั่ง document dot write นะครับแล้วก็แสดงค่า i ออกไป ก็แสดงค่าสามออกไปทางหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเพิ่มค่า i อ่ะ i i บวกบวก i เป็นสามบวกบวกก็กลายเป็นสี่ตอนนี้ i เป็นสี่แล้วนะครับ เอาเอาค่า i มาตรวจสอบเงื่อนไขอ่ะน้อยกว่าเท่ากับห้าจริงไหมอ่ะจริงนะครับ ก็แสดงค่า i ออกไป ก็ i แสดงออกหน้าจอก็คือเป็นเลขสี่สุดท้ายนะครับ i บวกบวกก็คือ i บวกก็กลายเป็นห้านะครับอ่ะห้าเสร็จแล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไข i เท่ากับห้าจริงไหมอ่ะยังจริงอยู่นะ i เป็นห้ามันเท่ากับห้านะครับ ก็ยังเป็นจริงอยู่ ก็มาทำการคำสั่งทำคำสั่งนะครับ document dot write แสดงค่า i ออกไปอ่ะแสดงค่าห้าออกไปนะครับ ต่อมา i บวกบวกห้าบวกบวกก็กลายเป็นหกนะครับ เอาค่าหกเอาค่า i ไปตรวจสอบเงื่อนไขอ่ะน้อยกว่าเท่ากับห้าจริงไหมอ่ะไม่จริงแล้วนะครับเพราะค่า i เป็นหกนะครับ เงื่อนไขเป็นเท็จก็หยุดการทำงานของคำสั่ง for statement นะครับดังนั้นหน้าจอก็จะแสดงผลตัวเลขออกไปหนึ่งลำดับที่ห้าออกให้เรานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยตัวอย่างแรกเลยนะครับผม ตัวอย่างแรกก็คือเป็นการใช้งานคำสั่ง for นะครับผม ตัวอย่างนี้นะครับก็คือหลักการทำงานก็คือว่าจะทำการแสดงผลตัวเลขนะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบออกทางหน้าจอนะครับ โดยจะมีคำว่า number is แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ โอเค โดยการแสดงผลตัวเลขเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้คำสั่ง for นะครับ เราต้องพิมพ์คำสั่ง document dot write นะครับ number is และตามด้วยตัวเลข นะครับ ก็ถ้าต้องการแสดงผลหนึ่งสิบก็ต้องทำพิมพ์ทั้งหมดสิบบรรทัดนะครับ แต่นี้เราใช้คำสั่ง for เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็เขียนแค่ document dot write number is นะครับ แค่บรรทัดเดียวนะครับ แต่ว่ามันมี document dot write br ด้วยเนี่ย ก็คือเพื่อให้มันแสดงผลคนละบรรทัดกัน คือให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับผม โอเค ตัวอย่างนะครับคำสั่งก็พิมพ์คำสั่ง for นะครับ เลยเปิดแล้วก็ var เว้นวรรค i เท่ากับหนึ่งอ่าแล้วก็ประกาศตัวแปร i นะครับ ตัวแปร i เนี่ยที่เป็นตัวแปรในการใช้ในการนะครับ นับจำนวนรอบในการทำงานนะครับ แล้วเราสามารถเอาค่าตัวแปร i มาแสดงผลได้นะครับ โดยให้ i เนี่ยเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กำหนดเงื่อนไขนะครับ i น้อยกว่าเท่ากับสิบนะครับ แล้วก็ i บวกบวกก็คือให้มันแต่ละรอบนะให้เพิ่มค่า i ทีละหนึ่งโดยแต่ละครั้งเนี่ยจะมีการตรวจสอบค่า i ว่าน้อยน้อยกว่าเท่ากับสิบใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็จะทำการทำคำสั่งข้างใน for ก็คือพิมพ์คำสั่ง document dot write นะครับ แล้วก็ให้มันแสดงข้อความว่า number is นะครับ แล้วตามด้วยเครื่องหมายบวกก็คือทำการเชื่อมนะครับ ข้อความ number is กับค่าของตัวแปร i นะครับ เพื่อให้มันแสดงคำว่า number is และตามด้วยค่าของตัวแปร i ในแต่ละรอบนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำสั่ง document dot write นะครับ แล้วก็ใส่ br br ก็คือเป็นคำสั่งของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับใช้ในการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับผม มันจะแสดงคำว่า number is ตามด้วยค่าตัวแปร i เนี่ยทีละบรรทัดนะครับผม โอเค อันนี้คือหลักการทำงานของตัวอย่างนี้นะครับ จะลองลองรันโปรแกรมดูนะครับผมจากหน้าจอก็จะเห็นนะครับว่า แสดงค่านะครับ number is หนึ่ง number แล้วก็คือบรรทัดใหม่นะครับ number is สอง ไปเรื่อยๆจนถึง number is สิบนะครับ หลักการทำงานง่ายๆนะครับ รอบแรกค่า i เป็นหนึ่งนะครับ มันก็ทำการตรวจสอบ i น้อยกว่าเท่ากับสิบใช่ไหมอ่าใช่นะครับ มันก็ทำคำสั่งคำสั่งใน for นะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า document dot write นะครับ number is บวกด้วย i ก็คือบวกด้วยค่าของหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแสดงคำว่า number is หนึ่งนะครับผม แล้วก็ทำคำสั่ง br อ่ะมันคือบรรทัดใหม่ รอไว้นะครับ แล้วมันก็เอาค่า i ไปเช็คอีกว่าอ่าโทษครับ มันก็ทำการเพิ่มค่า i ที่เข้าไปอีกหนึ่งนะครับ ก็คือจากจากหนึ่งก็กลายเป็นสองแล้วก็เอาเลขสองเนี่ยไปเช็คนะครับว่าค่า i ที่เป็นสองเนี่ยน้อยกว่าเท่ากับสิบใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันก็กลับทำคำสั่งข้างใน for อีกนะครับ ก็คือพิมพ์คำสั่ง document dot write นะครับ แสดงคำว่า number is จะตามด้วยค่า i ก็คือเลขสองเห็นไหมครับ มันก็แสดง number is ตามด้วยเลขสองนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นบรรทัดใหม่ครับ มันก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจนค่า i เป็นเท็จก็คือค่า i มากกว่าสิบมันก็หยุดทำงานนะครับ ดังนั้นมันก็จะทำการแสดงค่า i มาทั้งหมดสิบรอบนะครับ ก็แสดงคำว่า number is หนึ่งถึงสิบออกมาให้นะครับ ต่อมาเป็นรูปแบบที่สองนะครับ while statement นะครับ While statement เนี่ยก็จะเป็นการทำงานในการวนซ้ำแบบจำนวนรอบไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข มันจะวนซ้ำเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงเท่านั้นนะครับ รูปแบบคำสั่งของ while statement ก็คือมีคำสั่ง while นะครับวงเล็บเปิดนะครับ ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ ก็คือว่าน้อยกว่าเท่ากับค่าสุดท้ายนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดนะครับ แล้วตามด้วยคำสั่งที่ต้องการให้วนซ้ำนะครับ แล้วก็ปีกกาปิดนะครับ นี่คือรูปแบบของคำสั่ง while statement นะครับ หลักการง่ายๆนะครับ เงื่อนไขที่เรากำหนดเนี่ย ถ้ามันเป็นจริงนะครับ มันก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเข้ามาทำคำสั่งที่อยู่ภายใต้ while นะครับ มันจะหยุดการทำงานของคำสั่ง while เมื่อเงื่อนไขที่กำหนดเป็นเท็จนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลุยตัวอย่างที่สองกันนะครับผม ตัวอย่างที่สองก็คือการใช้งานคำสั่งของ while loop นะครับ ตัวอย่างนี้ก็คือการทำงานก็เหมือนกับตัวอย่างของ for loop ครับ เหมือนกับตัวอย่างแรกนะครับผมก็คือจะทำการแสดงค่าตัวเลขออกมานะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบออกทางหน้าจอนะครับผม ก็จะมีคำว่า number is อ่าแล้วก็ตามด้วยค่าตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะครับผม แต่ว่าการเขียนก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ตัวอย่างนี้ก็คือก็ต้องประกาศตัวแปร i ก่อนนะครับ ก็ว่า i อ่ากำหนดค่าเริ่มต้นนะครับหนึ่งนะครับปิดด้วย semicolon แล้วก็พิมพ์คำสั่ง while ครับวงเล็บเปิด แล้วตามด้วยเงื่อนไข เราต้องการให้ทำงาน สิบ รอบก็ใส่เงื่อนไขน้อย i น้อยกว่าเท่ากับ สิบ นะครับแล้วก็เล็บปิดนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็คำสั่งที่เราต้องการให้ทำงานนะครับ ตามจำนวนรอบนะครับ ก็ต้องการแสดงค่าตัวเลขไปนะครับ ก็พิมพ์คำสั่ง document.write นะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับคำว่า number is แล้วก็เครื่องหมายบวกนะครับเพื่อทำการเชื่อมข้อความกับค่าตัวแปร i นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปร i วงเล็บปิดปิด semicolon นะครับผม อีกคำสั่งหนึ่งก็คือ document.write นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง tag br ครับ ก็คือต้องการให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับผม เสร็จแล้วต้องทำการบวกค่า i ที่หนึ่งด้วยนะครับ ก็คือ i บวกบวกนะครับเป็น semicolon ก็ไปกลับปิดนะครับผม หลักการทำงานก็คือว่านะครับกำหนดค่าเริ่มต้น i เป็นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เอาค่า i มาเช็คเงื่อนไขในคำสั่ง while i น้อยกว่าเท่ากับ สิบ จริงไหมอ่ะจริง ถ้าจริงก็จะทำคำสั่งข้างใน while นะครับ ก็คือแสดงข้อความออกไปว่า number is แล้วตามด้วยตัวแปรค่าตัวแปร i ก็คือค่าเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็บวกค่า i ทีหนึ่งอ่าจากหนึ่งกลายเป็นสองครับเสร็จแล้วก็เอาค่า i เนี่ยก็คือค่าสองเนี่ยมาตรวจสอบเงื่อนไขอีกครับที่คำสั่ง while ว่าน้อยกว่าเท่ากับสิบจริงไหมอ่าถ้าจริงก็มาทำคำสั่งนะครับแล้วเป็น dot write ก็คือพิมพ์ข้อความออกไปว่า number is แล้วตามด้วยค่าของตัวแปร i ก็คือเลขสอง ครับ แล้วก็ ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับแล้วเพิ่มค่า i ทีหนึ่งจากสองกลายเป็นสาม แล้วก็เอาค่า i ไปเช็คเงื่อนไขที่คำสั่ง while ก็ทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเงื่อนไขของ i เงื่อนไขที่อยู่ คำสั่ง while เป็นเท็จนะครับก็คือค่า i มีค่ามากกว่าสิบมากกว่าสิบ นะครับก็จะหยุดทำงานนะครับ โอเค ผลผลที่ได้นะครับอ่ะเราลองรันโปรแกรมนะครับ โอเคจากหน้าจอนะครับมันก็จะแสดง ข้อความว่า number is ตามด้วยเลขหนึ่งแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ number is เลขสอง ขึ้นบรรทัดใหม่ number is เลขสาม ก็ขึ้นบรรทัดใหม่จนถึง number is เลขสิบนะครับ โอเคอันนี้คือผลที่ได้จากการ เขียน โปรแกรมนะครับโดยใช้คำสั่ง while loop นะครับ ต่อไปจะเป็นรูปแบบคำสั่ง สุดท้ายนะครับคือคำสั่ง do while statement นะครับ do while ก็จะเป็นการวนซ้ำแบบจำนวนรอบไม่แน่นอนนะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับก็ทำการวนซ้ำไปเรื่อยๆโดยจะทำการนะครับ ทำคำสั่ง ภายใต้ do while เนี่ยก่อนนะครับในรอบแรกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการตรวจสอบเงื่อนไขถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็ทำการวนซ้ำนะครับแล้วก็ทำคำสั่งที่อยู่ภายใต้ do นะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบเงื่อนไขถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็วนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จนะครับถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะ หยุดการทำงานของคำสั่ง do while นะครับ รูปแบบคำสั่ง do while ก็คือพิมพ์คำว่า do ปีกกาเปิดนะครับตามด้วยคำสั่ง ครับแล้วก็ปีกกาปิด พิมพ์คำสั่ง while นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ ตามด้วยเงื่อนไขนะฮะคือว่าแล้วก็เท่ากับ ค่าสุดท้ายแล้วปิดปิดด้วย semicolon นะครับ หลักการทำงานก็คือว่า ในรอบแรกเนี่ยก็จะเข้ามาทำคำสั่ง ก่อนครับหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาทำการตรวจสอบเงื่อนไขที่อยู่ หลัง while นะว่าเป็นจริงไหม นะครับถ้าเป็นจริงก็จะวนกลับไปทำคำสั่งที่อยู่ภายใต้ do อีกครั้ง นะครับ ก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆจน จนกว่าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะหยุดการทำงานของคำสั่ง do while นะครับ ต่อไปเราจะมา ดูตัวอย่างที่สามนะครับ ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานคำสั่งนะครับ do while loop นะครับ ตัวอย่างโปรแกรมนี้ก็เหมือนกับตัวอย่างที่สองนะครับก็คือการแสดงค่าตัวเลขนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบออกมาทางหน้าจอนะครับ ก็จะมีคำว่า number is ตามด้วยค่าตัวเลขนะครับหนึ่งถึงสิบนะครับ การเขียนคำสั่งโดยใช้คำสั่ง do while loop เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับคำสั่ง while เมื่อกี้นะครับผม ก็เริ่มต้นกับการตัวแปร i ก่อนนะครับว่า i เท่ากับหนึ่งนะกำหนดค่าเริ่มต้นให้ตัวแปร i เป็นหนึ่งนะครับแล้วคือคำสั่ง do ปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งที่เราต้องการให้มันทำงานนะครับภายใน loop นะครับก็ อันนี้ก็ต้องการ เขียนคำสั่งคำสั่งนะครับ ก็คือ document dot write นะครับ ตามด้วยข้อความคำว่า number is แล้วก็เครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อทำการต่อค่าของตัวแปร i กับข้อความนะครับ แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งก็คือ document.write นะครับ แล้วก็ br นะครับ อันนี้คือแท็กของ เอช ที เอ็ม แอล เพื่อทำการให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า i ทีละหนึ่งนะครับ ก็ i บวกบวกนะครับปิดด้วย semicolon แล้วก็ปีกาเปิดเอ่อปีกาปิดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง while แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขก็คือ i น้อยกว่าเท่ากับสิบนะครับ อันเนี้ยลักษณะตัวอย่างโปรแกรมก็คือต้องการให้ทำสิบรอบนะครับ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ปิดด้วย semicolon นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองรันโปรแกรมดูนะครับ อ่ะ ผลที่ได้นะครับ มันก็แสดงคำว่า number is เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ number is เลขสองขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็ number is เลขสามขึ้นบรรทัดใหม่ ทำนี้ไปเรื่อยๆจนถึง number is เลขสิบนะครับ หลักการทำงานนะครับ มันก็ do while เนี่ยก็คือว่ามันจะเข้ามาทำรอบแรกก่อนนะครับ ก็คือค่า i มันเป็นหนึ่งอยู่แล้วเพราะค่าเริ่มต้นเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็แสดงข้อความว่า number is ตามด้วยเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะ แล้วก็เพิ่มค่า i ที่หนึ่งจากหนึ่งกลายเป็นสองเราค่อยมาเช็คเงื่อนไขนะครับ ว่าเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ยเป็นจริงไหมนะครับ อ่ะ i เป็นหนึ่งอ่ะโทษครับ i เป็นสองน้อยกว่าเท่ากับสิบจริงนะครับ มันก็วนกลับไปทำใหม่นะครับ มันก็แสดงคำว่า number is ตามด้วยค่าเลขค่าตัวแปร i ก็คือเลขสองนะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า i จากสองกลายเป็นสามอ่า แล้วค่า i มาเช็คเงื่อนไขนะครับสามน้อยกว่าเท่ากับสิบจริงไหมจริง มันก็วนกลับไปทำใหม่นะครับ ก็แสดง number is ตามด้วยเลขสามนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ ก็คือมันก็จะทำการหยุดการทำงานของคำสั่ง do while ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าคำสั่ง for loop while loop do while loop เนี่ย มันมีลักษณะการใช้งานอย่างไรนะครับ เอาหลักหลักหลักการทำงานก่อนของแต่ละคำสั่งนะครับ for loop เนี่ยมันคือการทำงานบนรอบที่แน่นอน นั่นหมายความว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้จำนวนรอบในการทำงานที่แน่นอน เราควรจะใช้ for loop นะครับ ส่วน while loop เนี่ยก็คือเป็นการทำงานที่จำนวนรอบไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่กำหนด ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงถึงก็ทำการวน loop แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็คือไม่ทำนะครับ ส่วน do while loop เนี่ยก็คล้ายๆกับ while loop นะครับ แต่ต่างกันที่ว่า do while เนี่ยมันคือจะมาทำรอบแรกก่อนเสมอนะครับ เราค่อยมาทำการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขมันเป็นจริงเนี่ยถึงจะวนกลับไปทำคือวน loop ไปเรื่อย แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็คือหยุดการทำงานของของ loop นะครับ อ่าก็คือเป็นการทำงานที่จำนวนรอบไม่แน่นอนเหมือนเหมือนกับ while loop นะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่กำหนดนะ โอเค อ่าอย่าง for for loop เนี่ย ถ้าเราต้องการคำนวณอ่ะ หาค่า sum ของตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงพันอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ หาค่า factorial อย่างเงี้ยเราก็ควรใช้คำสั่ง for นะครับ แล้วคำสั่ง while กับ do while ใช้ใช้เรื่องอะไรนะยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนเรา เขียนโปรแกรมเพื่อทำการอ่านข้อมูลจาก จากไฟล์ นะครับ อันนี้เราไม่รู้หรอกว่าในไฟล์นี้มีข้อมูลกี่บรรทัด นะครับ เราก็อ่านไปจนหมด จำนวนข้อมูลก็คืออ่านไปถึงจนจนถึงข้อมูลบรรทัดสุดท้าย ของไฟล์นั้นนะครับ นะก็คือก็ควรจะใช้คำสั่ง while หรือ do while ในการ ในการเขียนโปรแกรมเพื่อทำการอ่านข้อมูลจากจากไฟล์ นะครับ เพราะมันสามารถเช็คด้วยว่า เงื่อนไขของเราว่าอ่านข้อมูลไปถึง บรรทัดสุดท้ายหรือยังนะครับถ้ายังก็คือวนอ่านไปเรื่อยๆนะครับจนถึงบรรทัดสุดท้ายก็หยุดการทำงาน นะครับ เป็นต้นนะครับ ส่วน do while ก็คือว่าถ้าเราต้องการให้มันรอบแรกเนี่ย ทำงานก่อนเราค่อยมาตรวจสอบเงื่อนไขที่หลัง นะครับก็ ก็ถ้ามีลักษณะคล้ายการทำงานแบบนี้ก็คือใช้คำสั่ง do while แทนแทนคำสั่ง while loop นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ถ้าคิดว่าเนื้อหาคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Way Grown Channel ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไป อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ